สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพาไป by ผองเพื่อนนะคะ ก็จะมาเป็นวันนี้เป็น EP แรกนะคะ ก็จะมานำเสนอการเปิดกล่องสุ่ม กล่องสุ่มของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องสุ่ม ขนมนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ อันนี้คืองบเห็นกล่องใหญ่ๆอย่างนี้คืองบแค่สั่งมาแค่159 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้บอกชื่อร้านนะคะว่า เราสั่งมาจากที่ไหน เพราะว่านี้เราก็ลองสุ่ม สั่งมาดูว่าใน159 บาทเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเปิดกล่องสุ่ม อันนี้กันเลยนะคะ กล่องสุ่มขนมนำเข้าจากต่างประเทศ มูลค่า 159 บาท น่าจะหนักประมาณสัก 1 กิโลได้ จากที่ ลองถือดูนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็มาลองเทสกันเลยนะคะ ค่อยๆนะคะ ระวังมือด้วยเดี๋ยวมีดบาด ซุ่มซ่ามอยู่ ชอบมีดบาด โอเค ลองเปิดดูกันก่อนนะคะ ว่ามันคืออะไร มีการกระแทกมาอย่างดี เหมือนช็อกโกแลต4 ชิ้น ได้เป็นวาฟเฟิลนะคะ 4 ชิ้นนะคะ อันนี้ อันแรก วาฟเฟิล4 ชิ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงว่ามันคุ้มหรือเปล่า อันที่สอง ที่เขาก็แพ็ค กันกระแทกมาอย่างดีนะคะ โอ้ อันนี้น่าเป็นขนมที่ชอบกิน ว้าว เป็นโลนะคะ ลอนดอนโร กล่องใหญ่ ไส้มะพร้าวนะคะ อีกอันนึงเป็น ช็อกโกแลตอัลมอนด์มากเลย ต่อไปนะคะ ชาแดง อันนี้เขียนว่า sweet corn cracker นะคะ เป็นแครกเกอร์ข้าวโพด ได้ 5 อันนะคะ มีแครกเกอร์ข้าวโพด 3 แล้วก็เป็น potato chip 2 นะคะ ดูน่ากินมากเลย ต่อไปนะคะ ว้าวอันนี้เคยเห็น มันขายที่พารากอนนะคะ เย้ อันนี้เป็น เขาเรียกว่า เหมือนโจโจ้ แท่งๆนะคะ แต่เป็นอันนี้เป็นรสช็อกโกแลตฮาเซลนัทค่ะ ว้าว ดูดีมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ นี่ยังไม่หมดนะคะ อันนี้เหลืออีก2ชิ้น อ่ะ หยิบมาเลย อันนี้ชิ้น ก็จะเป็นขนมข้าวโอ๊ตนะคะ แท่งนะคะ 1ชิ้น แล้วก็เป็นช็อกโกแลต โลกะ1ชิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ 159 บาท เราได้อะไรมาบ้าง นี่นะคะ นี่ เราจะเรียงให้ดูเลย ค่ะ ก็จากที่เปิดมานะคะ 159 บาท ในปริมาณของที่ได้มาเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากสนใจที่อยากจะสั่งหรือเอามาลองสุ่มของร้านนี้ เดี๋ยวลองดูที่ใต้ลิงก์นะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่องพาไป by ผองเพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ